แฟนท้องเสียอือเลอะกางเกงในอ่ะเลยต้องไปซื้อกกนให้อ่ะ
Ajumma.
อาจุมาสวัสดีค่ะน้ำหนึ่งเองค่ะทุกคนวันนี้นะคะเขาจะพาทุกคนเนี่ยไป สู่โลกของขนมเปี๊ยะค่ะบอกเลยว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่นอกจากเป็นทาสแมวแล้วยังเป็นทาสขนมเปี๊ยะอีกเพราะเขาเป็นคนที่ชอบกินขนมเปี๊ยะมากเห็นขนมเปี๊ยะที่ไหนไม่ได้เลยนะคะอยากจะซื้อเว้ยวันนี้นะคะเขาก็จะพาทุกคนเนี่ยไปกินขนมเปี๊ยะที่เลอค่ามากๆค่ะมันเป็นการยกระดับขนมเปี๊ยะให้ดูแพงขึ้นคนที่คิดค้นสูตรนะคะก็คือ Top Chef Thailand ค่ะเขาก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าขนมบ้านๆที่เรากินเป็นประจำตั้งแต่เด็กๆอ่ะมันจะยกระดับได้ขนาดไหนเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้เขาจะได้กินไหมเพราะว่าแอบมีข่าวแว่วๆมาว่าคนต่อแถวเยอะมากนี่นะคะ คอสตูมในวันนี้ เข้ากันไหม บี้แกมาทำอะไรฉันบอกวันนี้ฉันจะไปซื้อขนมเปี๊ยะ
ไปอะไร
ขนมเปี๊ยะที่กำลังมาแรงในตอนนี้เขาบอกคนต่อแถวเยอะมากแล้วก็เป็นการยกระดับขนมเปี๊ยะบอกเป็นขนมเปี๊ยะที่เลอค่ามากๆเขาจะไป ทำอะไรเช็ดรถทุกวันเลยไป
ไม่ไป
เร็ว
ขานี่
เดี๋ยวค่อยมาทำต่อ
ไม่ได้
ไปก่อน
ไปก่อนอะไรไม่ได้ขี้เลยน้ำยังไม่อาบ
พาไปหน่อยเดี๋ยวคนต่อแถวเยอะเดี๋ยวไม่ได้กิน
ไม่เป็นไรหรอก
เป็นไป
เดี๋ยวเป็นไปอะไรแล้วมีอันเป็นไปหรือ
นาเชียนไม่ค่อยอินขนมเปี๊ยะเว้ยเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ชอบกินเหมือนเขาถ้าขนมเปี๊ยะอย่างเราต้องไป
ทาสเดี๋ยวที่ฉันจะเป็นทาสอ่ะคือทาสกาม
ทุเรศลามกน่าเกลียดซาดิส ในที่สุดนะคะเขาก็ลากทัชชี่มาจนได้ค่ะ
ฉันเปลี่ยนชุดมาแล้วล่ะ
เรากำลังจะไปบูธขนมเปี๊ยะกันค่ะดูว่ามันจะเหลือของให้เราไหมแต่อันนี้เรามาเร็วอยู่นะคะเขาว่าน่าจะมี เราเจอแล้วงานนี้แหละอุ้ยคนเยอะด้วย
ร้านชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อว่าขนมเปี๊ยะบ้านๆนี่นี่ไงนี่ไงอ้าว
เดี๋ยวคนเยอะหันไปดู ไม่มีคน
ไม่มีคนเลยเอาทรัฟเฟิล กับเวเวต เราก็ไปซื้อขนมเปี๊ยะมาในเวลา หนึ่งวินาทีไม่คิดเลยว่ามันจะเร็วขนาดนี้
ไหนเดี๋ยวแถวมันเยอะไง
อืม มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้นเกิดขึ้นเว้ยคือตอนนี้นะคะทัชชี่เนี่ยไปเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะอยู่ดีนางก็ส่งข้อความมาหาเขานะคะน้ำหนึ่งซื้อกกนให้หน่อยไซส์ M ที่ เอช เอ็ม ซาร่าซัสฟาไหนก็ได้เร็วท้องเสียไม่ต้องถ่ายคลิปนะไอ้บ้า นี่เรื่องจริงนะคะทุกคนเขาต้องไปซื้อกกนให้มันเพราะว่ามันท้องเสียเนี่ยนะอะไรวะเนี่ยมีใครเป็นอย่างนี้บ้างป้าแฟนท้องเสียอือเลอะกางเกงในอ่ะเลยต้องไปซื้อกกนให้อ่ะ ขอโทษนะคะกางเกงในผู้ชายอยู่ชั้นไหนอะคะ
ลูกค้าลองไปดูข้างในค่ะมันจะมีของผู้ชายแต่ถ้าไม่ถูกใจก็ขึ้นไปข้างบน
อ๋อตรงนู้น อืม ทัชชี่จะรู้ไหมเนี่ยว่าเขาแบบต้องมาถามอะไรอย่างนี้เนี่ยต้องมาเดินดูกางเกงในผู้ชายผู้ชายเต็มเลยทัชชี่เอ้ยแกใส่อันไหนวะเนี่ยไหนทัชชี่มันจะใส่ได้บ้างวะมันบอกไซส์ M แบบมีลายได้ไหมอ่ะอันไหนดีอ่ะอันนี้ละกันหรือแบบนี้วะหรือแบบนี้วะเนี่ยสีเขียวเหรอหรือสีน้ำเงินดีวะอันนี้ก็ได้ฉันเป็นผู้หญิงที่ต้องถือกกนเดินไปจ่ายตังค์ท่ามกลางผู้คนมากมายมันท้องเสียขนาดนี้กางเกงเปิดเหี้ยมันต้องพึ่งเขาอย่างเดียวเลยเว้ยเพราะไม่งั้นอ่ะมันจะไม่สามารถออกมาจากห้องน้ำได้เลยโทรไปแกล้งดีกว่าทัชชี่แกเป็นไรแกไม่ได้เป็นไรหรออ้าวสรุปแกออกมาจากห้องน้ำได้แล้วใช่ปะยังแกจะเอายังไงฉันไม่ได้ซื้อให้แกต้องมีข้อต่อรองก่อนนะถึงไปซื้อ มันรู้ด้วยว่าเราซื้อให้แล้วอะดูทัชชี่มันส่งข้อความมาดิมันบอกว่ากางเกงในได้ยังโลจะเป็นเรียนสีดวงแล้วพูดดังไม่ได้อยู่ในห้องน้ำไอ้บ้าซื้อมายังจะได้ออกไปเร็วๆเพื่อนกำลังเดินมาแล้วนะโอ้ยสงสารเลยอ่ะอ่าออกมาออกมาทุกคนมาแล้วมาแล้วทัชชี่เป็นไงบ้าง
มันโล่งมาก
จะเอาป่ะพูดเพราะๆก่อน
ขอกางเกงในหน่อยฮะ
มีอะไรมาแลกเปลี่ยนไม่ใช่ไม่ใช่ถุงนั้น
ฉันมีขนตูดมาฝาก
ไม่ถ้าไม่พูดดีๆก็ไม่ให้นะ
เย็นมากเลย
ยังไงพูดเพราะๆก่อน
ขอหน่อยฮะ
อะไรนะ
ขอหน่อยคะ
พูดดังๆอ๋อจุมาน่ารักป่ะเอาจุมาน่ารักป่ะไม่น่ารักไม่ต้องเอา
ขอหน่อยคะ น่ารักที่สุด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไปเอาไป
พูดยังไง
โอ้สงสารอ่ะโล่งตอนนี้นะคะก็คือห้องน้ำเต็มมากทัชชี่ก็ทำไมอยู่ดีเปิดอ่ะพี่
ไม่รู้น้องเสียเป็นเมือกเมือกเลยเหมือนมีพยาธิ
กางเกงในอยู่ไหนซื้อไปแล้วเหรอ
ทิ้งไปแล้วเห็นทิ้งแล้วใสก็สบาย
รีบไปเปลี่ยนเลยเข้าไปแล้วใส่ได้เปล่า
ครับไปนิดนึงแต่ก็สบายความมั่นใจกลับมา
กลับมาซ่าเหมือนเดิมระหว่างที่เรากำลังกินนะคะทัชชี่ก็ลุกไปขี้แล้วก็ออกมาประจำเลยแล้วเดี๋ยวต้องขับรถทำไง
เปล่าอายเขาอะไรจังจังไง
ตอนนี้นะคะเขาก็กำลังพาทัชชี่ไปซื้อยานะคะมันท้องเสียจัดเลยแล้วก็ไม่รู้จะกลับบ้านยังไงเพราะว่ามันขับรถมาด้วยเว้ยอาจจะต้องซื้อแพมเพิร์สปะ
ใช่ค่ะ
แพมเพิร์สเท่านั้นเว้ยที่จะทำให้ทัชชี่กลับบ้านได้
แล้วก็นี่ผ้าอนามัย หนูเคยใส่ค่ะ ตอนเดินทางไกลช่วยได้ดีมากๆเลย
เอาปขี้ในแพมเพิร์สเหรอ
ไว้ตอนนั้นขี้แตก
หนูแค่ฉี่เข้าไปเฉย
ขี้
ฉี่เลย
ขี้
ทำไมขี้เกียจขี้เกียจเข้าห้องน้ำ
ใช่มัน
อ๋อ ก็เลยซื้อแพมเพิร์สดีกว่า
ใช่ค่ะ
เฮ้ยมันเป็นความคิดที่ดีนะทุกคน
ก็คือนั่งฉี่เลย
อืม
แล้วไม่เลอะตูดมันเหรอข้างในแบบไม่เป็น
ไม่เลย
มันซึมมันซึมทำมันอั้นไม่ได้เว้ยเมื่อกี้มันไม่เปิดกางเกงในเกี่ยวกางเกงใน
รวมกัน หรือว่าจุม่าเคยขี้แตกใส่รถรถรถพี่ไปรอบหนึ่งเว้ย
ไม่
จริงเหรอ
รถป้ายแดงเพิ่งซื้อมาที่เดียวแม่งขี้แตก ออกมา
ไปแล้ว ทุกคนไม่ใช่เขาจะอธิบายเรื่องจริงให้ฟังก็คือวันนั้นนะคะ
แกขี้ไม่เป็นโอ้
วันนั้นอ่ะมันเกิดขึ้นเพราะว่าชาชี่มันยางแตกรถมันยางแตกเว้ยแล้วทีเนี้ยเขาปวดท้องมาเอากินยาระบายมาแล้วยาระบายมันก็อั้นไม่ได้อ่ะ
ขี้ไม่เป็น
get ป่ะยาระบายมันแบบ
โอ้โห
ไม่
มันไม่สามารถอั้น
ไม่ได้
ต้องปล่อยต้องปล่อย
ได้ แล้วทีเนี้ยก็เปิดมามันก็เลยออกมาเลย
ไม่ต้องเลย
มาถึงโซนที่จะสามารถซื้อแพมเพิร์สได้ทัชชี่ได้ ทัชชี่แกต้องใช้เว้ยเนี่ยอย่างนี้เนาะอย่างนี้อยู่วะอันเนี้ยเนาะ
อันนั้นอยู่ ใช่แต่ตัวยาว
แกเอานี้ไปด้วยเลย
ไปทำไมไม่เอา
เอา
เอาไปทำไม ไม่เอาไม่
ใช้ ทานไม่ได้ทาน
อะไรเนี่ยน่าเกลียด
ทัชชี่นะคะ เก็บเล้งไว้ในตู้เย็นเว้ย เก็บไว้ประมาณสองสามวันแล้ว แล้วก็เพิ่งมากินเมื่อวาน
ไม่ใช่เล้งไม่ใช่เล้งธรรมดาด้วยเล้งกัญชา
<laughs> แล้วทีเนี้ยพอมากินวันนี้ปุ๊บท้องเสียเลย ตามด้วยน้ำเกลือแร่นะคะ ไม่ใส่จริงหรอแพมเพิร์สอะพี่
อันขี้เป็น
แล้วมันเปิดกางเกงในได้ไงอันเป็นอะ
ฉันเผลอตดเฉยๆนะไม่ได้ท้องเสียก็แบบปึ๊บออกมาอย่างเงี้ย
นี่ก็ผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งวัน เมื่อคืนเนี่ยทัชชี่ก็ยังท้องเสียอยู่นะคะ แต่ดีขึ้นเยอะแล้ว เมื่อวานมัวแต่ดูแลทัชชี่นะคะกลัวว่านางจะเป็นไข้ค่ะ วันนี้ก็เลยมารีวิวขนมเปี๊ยะห้างแตกมาดูกันว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ อันแรกเลยนะคะ คือรส Red Velvet อืม นี่ขนมเปี๊ยะหรือเค้ก
ไม่ชอบ
ไม่เหมือนขนมเปี๊ยะมันแบบฉีกมากเลยนะคะ
มันเหมือนชีสเค้กอยู่ข้างใน
ด้านบนเนี่ยเป็นครีมชีสค่ะ ด้านล่างเนี่ยเป็นแป้งเค้ก แต่เขาอะชอบรสสัมผัสของขนมเปี๊ยะ แต่อันเนี้ยเขารู้สึกเหมือนเรากินเค้ก
อืม
feeling แบบกินเค้กเหอะอะ
ฉันไม่ค่อยชอบกิน red velvet มันเปรี้ยวๆคือถ้าเกิดใครที่แบบไม่เคยกินขนมเปี๊ยะไม่ได้คุ้นเคยกับการกินขนมเปี๊ยะบ่อยๆอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้
อืม
มันก็เป็นเหมือนขนมเค้กก้อนนึงที่แบบเอาแป้งขนมเปี๊ยะไปพันไว้เองแต่ถ้าคนที่แบบว่าเป็นขนมเปี๊ยะ lover จริงๆจะรู้ว่าเฮ้ยมันมันไม่ใช่ขนมเปี๊ยะสำหรับเรา
ไส้ต่อไปนะคะ เป็นไส้ที่ทำให้เกิดกระแส fever นี้เหมือนกันก็คือไส้เห็ดทรัฟเฟิลเป็นเห็ดที่แพงมากกลิ่นหอมมากๆเลย แค่เขาอยู่ตรงเนี้ยเขาได้กลิ่นเห็ดทรัฟเฟิลแบบตีขึ้นจมูกเลยค่ะ
กลิ่นหอมจังวะแต่ไม่ได้กินเลยอะกลิ่นออกมาแล้ว
ใช่ แป้งมันนิ่มมากเลยอะ
อันนี้มันดีมาก
มันดีขนาดนี้อ่ะแป้งมันนุ่มมากเลยอ่ะต่างจากแป้ง Red Velvet มาก Red Velvet มันแข็งอ่ะอันนี้แป้งมันนิ่ม
แต่ไม่ใช่เห็ดทัฟเฟิลนะข้างในอ่ะคือเห็ดธรรมดา
เป็นเห็ดแชมปิญองนะคะแต่เขาน่าจะมาผัดกับเห็ดทัฟเฟิลค่ะข้างในเป็นไส้เห็ดแน่นๆเลยนะคะติดนิดนึงนะคะเพราะว่าตัวแป้งมันไม่เหมือนขนมเปี๊ยะเลยอะรู้สึกเหมือนพายเลย
เออเหมือนพาย
และสองรสนี้นะคะก็คือรสที่เป็น best seller ของทางร้านเลยรสฝอยทองนะคะกับรสเผือกไข่เค็มค่ะจะลองรสไหน
หอยทอง อืม อืม
อืม
อืมอันนี้ดีคือขนมเปี๊ยะที่แท้ทรู
เห็นเนื้อฝอยทองป้ามันจะมีไข่เค็มอยู่ข้างในค่ะเผือกนะคะจะเป็นเหมือนเผือกกวนแล้วก็มีไข่เค็มอยู่ด้วยชิมบ้างนี่
แป้งขนมเปี๊ยะอันเนี้ย
อืมส่วนฝอยทองเป็นฝอยทองแบบ
แข็งแข็ง
อืมส่วนอันนี้นะคะรสชาติแบบเผือกกวนหวานๆแล้วก็มีไข่เค็มมาตัดส่วนแป้งนะคะเป็นแป้งขนมเปี๊ยะนุ่มๆอร่อย ชอบเลยนี่นะคะอันนี้คือรส charcoal และอันนี้คือรสขนมเทียนเห็นปะ รส charcoal ไป อืม อืมไส้ขนมเทียนอ่ะมันฝาดอยู่แล้วอ่ะพอมากินกับแป้งที่มันฝาดฝาดไปใหญ่เลยอ่ะรู้สึกว่ากินขนมเทียนกินแบบแป้งหนึบหนึบฟินกว่าเยอะเลยค่ะ
สัมผัสแรกที่รู้รสอ่ะคือความขมหน่อยๆแล้วก็กินไปแล้วจะเริ่มหวานก็ไงนะแต่ถ้าเกิดเลือกได้ฉันจะไม่กินรสเนี้ยฉันจะเอารสอื่นมันไม่ฟินพอ
นี่ มันเป็นกลิ่นสำหรับเขานะเขารู้สึกว่าขนมเปี๊ยะกินกับโฮจิฉะมันก็แปลกดีนะคะไม่ได้แย่ทุกคนแต่แค่
เอาขมไปหน่อย
อืมเขาฉีกความขนมเปี๊ยะมากๆเลยอ่ะอันที่เขาชอบที่สุดเนี่ยแน่นอนค่ะว่าจะต้องเป็นทรัฟเฟิล
เหมือนกัน
ลูกละห้าสิบเก้าบาท
รู้สึกว่ามันแพงไปนะห้าสิบเก้าบาทแล้วอ่ะมันลูกเล็กนิดเดียวอ่ะ
แต่เข้าใจนะคะว่าเขาใช้ทรัฟเฟิลซึ่งทรัฟเฟิลมันก็ราคาสูงอยู่เนาะเป็นยังไงบ้างคะกับขนมเปี๊ยะห้างแตกแต่ว่าเขาซื้อมาแค่ หนึ่งวินาทีไม่ต้องต่อแถวเลยเลยเขาโชคดีเลยนอกจากห้างจะแตกอีแดงชี ก็แตกกลางห้างด้วย
แกไปเผา
ห้างแตกเหมือนกันเลย
แกจะไม่เผาได้ไง
โอ้หายยัง
ยังเลยท้องเสียอะไรจะไปกินยาแล้ว
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะแล้วอยากให้เขาเนี่ยไปรีวิวอะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะอยากให้เขาไปไหนไปซื้ออะไรมากินนะคะก็บอกได้เลยเขาจะไปตามล่าตามหามาให้ทุกคนเองค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปอาจุมาด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย